อัจฉราพรเผยความจริงปมร้องไห้หลังวอลเลย์บอลหญิงไทยรอดตกชั้น VNL 2025 วันที่ 16 กรกฎาคม 2568 เพียวอัจฉราพรคงยศกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์ล่าสุดหลังเดินทางกลับจากสหรัฐอเมริกาถึงประเทศไทยที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิช่วงดึกเมื่อคืนที่ผ่านมา วอลเลย์บอลหญิงไทยเพิ่งรอดตกชั้นจากศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 VNL 2025 หลังจบการแข่งขันทั้ง 3 สนามด้วยผลงานชนะ 1 แพ้ 11 มี 6 คะแนนรั้งอันดับ 17 เหนือเกาหลีใต้อันดับสุดท้ายที่มี 5 แต้ม ทำให้วอลเลย์บอลหญิงไทยยังได้ไปต่อในศึก VNL 2026 ปีหน้าแต่กัปตันเพียว อัจฉราพรคงยศยอมรับว่ายังทำไม่ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้เราไม่สามารถทำตามเป้าหมายแรกของเราได้แต่เป้าหมายที่เรายังอยู่ใน VNL ต่อก็ถือว่าประสบความสำเร็จในหนึ่งขั้นตอนของเรา เกมสุดท้ายที่เจอแคนาดาซึ่งชี้ชะตาอยู่รอดใน VNL ก่อนได้ 2 เซตตามเป้าแม้แพ้ไป 2-3 เซตเพียวอัจฉราพรกล่าวว่าเกมนั้นเรามีพลังใจที่ดีกันมากๆค่ะ เรากระตุ้นกันตั้งแต่ก่อนออกไปแข่งเราทานข้าวด้วยกันปลุกใจให้ฮึกเหิมค่ะ เรารู้ว่าเป็นเกมที่กดดันมากๆแต่เราพยายามที่จะไม่กดดันตัวเอง เพราะเมื่อไรที่เรากดดันตัวเองเกินไปจะทำให้รูปแบบเกมออกมาไม่ดีค่ะเพราะฉะนั้นแมตช์เจอแคนาดาเราจึงพยายามกันทุกๆคนนิ่งให้มากที่สุดแต่ก็สนุกกับโมเมนต์นั้นมันก็เลยทำให้รูปแบบเกมออกมาดีค่ะ ส่วนเรื่องที่เธอร้องไห้ระหว่างให้สัมภาษณ์หลังเกมกัปตันเพียวเผยว่ามันรู้สึกดีใจค่ะที่อย่างน้อยเราก็รักษาให้ทีมเราได้เล่นใน VNL ต่อมันก็แอบเสียดายค่ะเพราะว่าตอนที่จบเซต 4 แล้วเซต 5 เราก็อยากจะได้เราก็อยากชนะค่ะแต่มันก็มีความเสียดายด้วยที่เราไม่สามารถเก็บชัยชนะในเซต 5 ได้ค่ะ